วันแม่แห่งชาติ ตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของไทย นับว่าเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า หรือแม่ของแผ่นดิน และยังถือว่าวันแม่แห่งชาตินี้เป็นวันหยุดราชการอีกด้วย ประวัติวันแม่แห่งชาติ แต่เดิมนั้นวันที่ สิบสอง สิงหาคมไม่ได้เป็นวันแม่แห่งชาติอย่างเช่นในปัจจุบัน แต่ได้มีการกำหนดเอาวันที่ สิบห้า เมษายนของทุกๆปี เป็นวันแม่แห่งชาติ โดยเป็นไปตามมติของคณะรัฐมนตรี ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทางราชการได้เปลี่ยนแปลงวันแม่ใหม่ โดยให้ถือว่าวันเสด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ซึ่งก็คือวันที่ สิบสอง สิงหาคม เป็นวันแม่แห่งชาติ โดยเริ่มประกาศใช้ครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นต้นมา อย่างไรก็ตาม การที่ทางราชการได้ประกาศกำหนดให้วันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี เป็นวันแม่แห่งชาติ ย่อมก่อให้เกิดวันอันเป็นที่ระลึกที่สำคัญยิ่งของไทยเราวันหนึ่ง และกำหนดให้ถือว่าดอกมะลิสีขาวบริสุทธิ์ เป็นสัญลักษณ์แห่งความดีงามของแม่ผู้ให้กำเนิดแก่ตัวเรา ความสำคัญของวันแม่ วันแม่แห่งชาติเป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสำคัญที่ทำให้เราต้องหวนกลับมาระลึกถึงพระคุณของแม่ผู้ให้กำเนิด แม่ผู้คอยเลี้ยงดู รวมถึงแม่ของแผ่นดิน เพราะแม่เป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากที่สุดในชีวิต คือเป็นผู้ที่ให้ชีวิต ผู้คอยคุ้มครอง ผู้มอบความอบอุ่น แม่เปรียบเสมือนร่มโพธิ์ร่มไทรที่คอยปกป้องลูกๆ ให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ตลอดจนคอยผลักดันให้ลูกเกิดความสำเร็จในทุกๆด้าน ดอกมะลิ เป็นที่รู้กันว่าดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่แห่งชาติ เนื่องจากดอกมะลิถือเป็นดอกไม้มงคลของไทย ดั้งเดิมของคนไทยนิยมนำดอกมะลิไปบูชาไหว้พระและวันสำคัญทางศาสนา เพราะมีสีขาวบริสุทธิ์ มีกลิ่นที่หอมยาวนาน ออกดอกได้ตลอดทั้งปี รวมถึงการนำไปผลิตเป็นกลิ่นต่างๆ มีฤทธิ์เป็นยาหอมอย่างดีของไทยเรา ดอกมะลิเปรียบถึงความรักอันบริสุทธิ์ที่แม่มีต่อลูกและมีอย่างยาวนานตลอดไป เสมือนสีและกลิ่นของดอกมะลิที่ขาวและมีกลิ่นหอมตลบอบอวลทั้งวันทั้งคืน ในประเพณีไทย การไหว้มารดาจึงนิยมใช้ดอกมะลิเป็นดอกไม้หลัก และในบางแห่งได้มีการนำดอกมะลิไปทำเป็นเข็มกลัดติดที่ปกเสื้อหรืออกเสื้อ เพื่อแสดงความเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่แห่งชาติ